สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้อยู่ผมในช่อง GameVII อีกเช่นเคยแล้วมาอยู่ในเกม Samkok New Force เป็นแนวเดียวกับ X Samkok เลยนะครับ แค่ว่า skill ตัวละครกับแอนิเมชันหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเนาะ ก็เมื่อกี้จริงๆผมอัดไปแล้วคลิปนึงแหละแต่ผมลืมเปิดมาเราต้องมาอัดใหม่นะครับ <laughs> โคตรเศร้าเลยว่ะก็เกมนี้จะเป็นเกมแน่นอน Turn Based Idle เหมือนเดิมแนวตั้งนะครับ ตาม step Samkok ที่ชอบเปิดกันเดี๋ยวนี้เลย ก็ไม่มีแล้วมากตะลุยด่านเก็บสมบัติ ท่องยานยศรับของ แล้วก็ ส่วนเกมนี้ก็จะมีแจกพวกเนี่ยเคลียร์ด่านแล้วก็จะได้ของนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดฝึกฝนก็จะมี ตะลุยด่านเนี่ยตะลุยหอคอยอ่ะก็ถ้าตีง่ายก็ตะลุยหอคอย ฟาร์มทรัพยากร เหรียญป้า สนามฝึกอันนี้พวกก็เป็นของสวมใส่ ของตัวละครหลักนะครับ แล้วก็ XP ตังแค่นี้เลยไม่ยาก พิทักษ์เมืองก็ ตะลุยด่านนะครับ แต่ละด่านก็จะมี 12 wave นะครับ แต่ละ wave เนี่ยก็จะได้รางวัลเนี่ย wave ที่ 6 ก็จะได้เหรียญเนี่ย wave ที่ 9 ก็จะได้ของมาอัพหินเตรียมอุปกรณ์ wave ที่ 12 ก็ได้ป้ายคัดขุนพลอะไรประมาณนี้ แต่ละด่านก็จะมีเงื่อนไขในการเล่นลงต่างกันไปนะครับ ต่อปัญญาวิชิตก็ เขาเรียกว่าอะไรอะไต่ชั้นอะ ไม่ยากก็คือไต่ชั้นเลือกผ่านด่านผ่านด่านผ่านด่าน เอารางวัลไปแลกของประมาณนี้ ทั่วไปนะครับ ต่อมาปราบมังกร ก็ ทำตามเงื่อนไขของด่านแล้วก็ผ่านให้ได้แค่นั้นเองแล้วก็ได้ของรางวัลไม่ยากนะครับ ต่อไปสำรวจเหมืองก็ ลงเหมืองเอาหินไปอัพหินแค่นี้เลย ง่ายๆชิวๆโหมดพวกนี้มัน basic เพื่อนๆสามารถดูได้เอง ผมคิดว่าเพื่อนๆสามารถแบบเรียนรู้ได้ง่ายไม่มีอะไรมาก ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนช่วยสู้จะมีสมบัติกิลก็จะเป็นของเกมทั่วไปเลยเนาะก็จะมีสมบัติกิลเงี้ยเกมแนวนี้มันจะมีแบบนี้อยู่แล้ว ก็คือเราสามารถเอาแต้มกิลเนี่ยแต้มช่วยเหลือกิลมา craft เป็นของพวกนี้ แล้วก็เอาไปสวมใส่ อันซ้ำจะทำอะไรอันซ้ำจะสามารถเอาไปแยกส่วนหรือล้างเอา stat มาใส่กับตัวนี้ได้ โดยหินแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีโบนัส stat เห็นไหม status พิเศษเนี่ยให้ดูว่ามันมี status อะไรแค่นี้เลยครับไม่ยากเนาะ อันนี้ก็แต่ละหินก็สามารถพัฒนาขั้นได้นะครับก็เก็บอัพขั้นกันไปเนาะ ต่อไปอุปกรณ์ เราลงนั้นอุปกรณ์ได้อุปกรณ์สวมใส่อุปกรณ์อัปเกรดอุปกรณ์แค่นี้เลยนะครับไม่ยาก ไปกันต่อ ต่อเป็นปลา ปลาก็จะเปรียบเสมือน rune ของเกมอื่นๆนั่นเอง ก็คือแต่ละปลาแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี status นะครับ ภายในเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ ก็ปลาเราจะมีทั้งหมด4ระดับนะครับ เล็กกลางใหญ่หายาก แล้วก็หายาก limited นะครับ ตามนี้มันก็ประมาณนี้ แต่ละปลาก็ตามขั้นเลยคือยิ่งขั้นสูงขึ้นเนี่ย อย่างพวกเนี้ยมันก็จะยิ่งมีเอฟเฟกต์ที่ดีกว่าไอ้พวกขั้นล่างๆอยู่แล้วนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพิจารณาญาณในการเลือกใช้งานแต่ละตัวด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ สัตว์เทพกับสัตว์ตาเทพยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นยังรีวิวไม่ได้เนาะ ต่อมาจะเป็นส่วนของขุนพล ขุนพลเกมนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด4เผ่าหลักๆนะครับ คือวุย จก ง่อ วีรบุรุษนะครับ ถ้าผมเรียกเป็นเผ่าเนี่ยก็ ขออภัยด้วยพอดีติด มันติดอะไม่รู้จะเรียกอะไร ถ้าเรียกเป็นก๊กมั้ง เป็นก๊กก็ได้ วุยก๊ก <coughs> วุยก๊กจะมีตัวน่าเล่นอยู่ 2-3 ตัวนะที่ผมเห็นเขาเล่นกันนะ ซูมิอี้ กุยแก เตียวเลี้ยว โจโฉ 4 ตัวก็ได้อะประมาณเนี้ย ถ้าเป็นตัว support ก็จะเป็นเอียนสีที่เห็นเขาเล่นกันบ่อยๆนะ ก็จะประมาณนี้ จกไปไวๆเลยนะ จกก็จะเป็นกวนอู จูกะเหลียง จูล่ง เล่าปี่ เตียวหุย อุยซี จริงๆ อันเนี้ยมันปั้นได้เยอะมาก เพราะว่า จกก๊กเนี่ยมันเป็นจกที่ เอ้ย มันเป็นก๊กที่แจกเยอะมากๆในเกมนี้ เพราะฉะนั้นสายฟรีสายเติมน้อยเล่นจกก๊กสบาย นะครับ ตัวแจกเยอะมาก มากๆเลยแหละ ดันสบายเลยอะ ต่อไปเป็นง่อก๊กนะครับ ง่อก๊กที่ผมเขาเห็นเขาเล่นก็จะเป็นเสี่ยวเกี้ยว จิวยี่ ซุนเซ็ก ลกซุน ซุนซันเซียง แล้วก็ชุนกวน ที่ผมเห็นแล้วก็ใต้เกี้ยวเนี่ยก็เล่นอยู่เป็นตัว support นะครับ ที่ผมเห็นเขาดันสุดกันก็คือซุนเซ็กนะครับ เพราะซุนเซ็กเนี่ยมันจะมี skill ที่เก่งมากๆ คือมันแบบ ใน turn หนึ่งอ่ะ รอบหนึ่งของมันมันสามารถออกได้สูงสุดประมาณ3รอบมั้งใช่ไหมวะ
ไม่อยู่บนที่สูงฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร
มันสามารถออกได้สูงสุด2ครั้งก็คือเป็น3รอบอ่ะ คือมันสามารถออก skill ได้ทั้งหมด3รอบอ่ะ ถ้าเราดวงดีนะ ตัวมันเก่งมากนะครับ ต่อไปเป็นก๊กสุดท้ายคือวีรบุรุษนะครับ อันนี้ที่ผมเห็นเขาเล่นกันก็จะมีลิโป้เป็นตัวหลักเลย คู่กับเตียวเซียน เพราะมันมาคู่กันครับ ตัวที่เอามา buff ช่วยพลังลิโป้คือลี่หลิงฉี นะครับ กับอ้วนเซียว และเห็นเมืองนอก เห็นเซิร์ฟนอกเขาเล่นกันนะครับ ก็ หรือหลายๆช่องเขาบอกว่าตัวตั้งโต๊ะเนี่ยเป็นตัวแท้งที่ดีที่สุดแล้วนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงไหม เพราะผมก็ไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้เล่น คือถ้าสมมติว่าใครเป็นสายเติมเยอะเติมมากเนี่ย คือแบบ สามารถหาทรัพยากรมาปั้นแบบก๊กๆเดียวให้มันเป็นสุดได้เลยเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ คือเตียวเซียน ลิโป้ อ้วนเซี่ยว ลี่หลิงฉี ตั้งโต๊ะ คือปั้นยังไงมันก็เก่งอะ หรือก๊กอื่นเหมือนกัน ถ้าสมมติมีทรัพยากรปั้นพอนะ คือถ้าปั้นครบก๊กยังไงมันก็เก่ง ถ้าคุณปั้นได้ ถูกปะ ยังไงมันเก่งอยู่แล้ว แล้วต่อมามันจะเป็นอันสุดท้ายก็คือมันจะเป็นเผ่าเทพมาร ไอตัวพวกนี้มันจะเป็นตัวละครพิเศษนะครับ ที่ จะเก่งมากๆมากๆมากๆกว่าตัวธรรมดาเนาะ ยิ่งเราอัพขั้นเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งเก่งมากๆ โดยตอนนี้เซิร์ฟผมมันก็มีเข้ามาแล้วตัวหนึ่งคือเทพเสี่ยวเกี้ยว คือเทพเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยที่เข้ามานะ ผมกะจะเก็บไปแค่ตัวเดียวพอ เอาไม่อัพขั้นเลย เอาแค่ตัวเดียวพอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครพวกนี้มันแตกต่างกับตัวธรรมดายังไง ตัวละครพวกนี้ไม่จำเป็นต้องอัพเลเวล ไม่จำเป็นต้องอัพดาว เราจำเป็นอัพแค่ยานยุทธ คือยานเทพตัวนี้ ยานขุนพลตัวนี้ นะครับ ก็แต่ละขั้นเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างก็อ่านได้ตามนี้เลยนะครับ คือถ้าใครงบถึงเนี่ยก็ผมแนะนำก็คือ อัพขั้น5มันก็เก่งสุดอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าขั้นต่ำนะผมแนะนำก็ขั้น3ก็พอแล้ว ไม่ต้องอะไรมาก แต่ถ้าคุณไหวก็ขั้น5ได้เลย ส่วนผมเนี่ยไม่เอาปลดสักอัน ถ้าเป็นไม่ได้อยากเอาปลดขั้นเดียวพอ แต่ว่าจริงๆผมไม่น่าปลด เพราะผมจะรอเอาตัวอื่นนะครับ งบผม ตัวผมเองอะงบเติมไม่เยอะเนาะ ก็เลยไม่ได้จะเอานะ ตัวนี้เป็นตัวละครพิเศษอย่างที่ผมบอกมันไม่ต้องอัพเลเวลเนาะ เราแค่เอาตัวละครมาลิงก์กับตัวละครที่เรามีอยู่อะ อย่างตอนนี้ผมเอามาลิงก์กับเตี่ยวเซียน คือมันเป็น5พระอาทิตย์เนาะ พอเอามาลิงก์ปุ๊บ เลเวลกับ ดาวเนี่ย มันจะเท่ากับไอตัวที่เราเอามาลิงก์เลย นะครับ ประมาณนี้ไม่ยากนะครับ ก็ทีมหลักๆของผมก็จะประมาณนี้เนาะ ผมก็จะประกอบด้วยตัวนำเลยนะครับ ตัว damage เดียวในทีมที่นำมาเลย ลิโป้ แล้วต่อมาจะเป็นตัว support โจกันเหลียง ต่อมาจะเป็นเตียวเซียนที่เอามาเสริมตัวลิโป้อีกทีนึง ต่อมาจะเป็นลกชุน ลกชุนเนี่ยผมจะเอา มาสร้างสถานะ stun มากกว่า เพราะว่าผมไม่รู้จะปั้นตัวอะไรละ ผมเอาตัวนี้มาเพิ่มแผดเผา เพิ่ม stun ให้ทีม เพิ่มมึนงงอ่ะ มันทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้น ผมไม่เน้นสู้กับคนนะ ผมเน้นสู้กับด่าน คือคนถ้าสู้ได้ก็สู้ แต่ว่าผมเน้นดันด่านก่อน เพราะว่าพอดันด่านเนี่ย เรายิ่งดันด่านได้ไปไกลอ่ะ เราก็ได้ทรัพยากรมาปั้นเยอะขึ้นแค่นั้นเอง เนาะ ง่ายๆต่อไปเตียวหุย
ผู้ภักดี
เตียวหุยเนี่ยผมเอามาแจกอมตะ
ตาย ชายชาตรีย่อมอยู่นานสองคนไม่ได้
ให้ทีมไปเฉย นะ ต่อไปลิลี่ฉี ลิลี่ฉีเนี่ยผมเอามา ลิลี่ฉีเนี่ยความดีของมันก็คือมันจะสามารถแบบปั่นป่วนศัตรูรวมถึง buff ให้ลิโป้ได้ด้วย เนาะ คือมันทำให้ตัวลิโป้ผมตีแรงขึ้นอ่ะ เอาแค่นี้ก็พอใจละ คร่าวๆทีมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบทีมประมาณนี้แล้วกัน ด่านหอคอยตอนนี้นะ ผมอยู่ อันดับ5ของเซิร์ฟ ด้านพลังแล้วก็หอคอยก็อยู่อันดับ5เหมือนกัน คือถ้าตามเนี่ยอะอย่างทีมเนี้ย13 ล้านต่างกับผมแค่ล้านเดียวนะ เขาก็ยังดันต่างกับผมเกือบ100ชั้นอะ เนี่ยวันนี้ผมก็ตามอยู่ เห็นไหม100ชั้น แต่เดี๋ยวผมลองดันดูแล้วกัน คือในการดันด่านเนี้ยผมมีทริคอยู่ ในการดันหอคอยนะ ถ้าสมมติเพื่อนๆเล่นในคอมแล้วเพื่อนๆตั้งบอทเป็นอะ ไม่ได้ตั้งบอทคือตั้งคลิกอัตโนมัติเป็นอะ เราตั้งให้มันแบบกดท้าทาย กดออกรบ กดข้าม กดกลับโหมด ท้าทาย ออกรบ ข้าม เนี่ย มันก็จะมีบางอันที่ผ่านแล้วกดไปด่านต่อไป ข้าม เนี่ยปะ คือบางครั้งมันก็จะผ่าน บางครั้งมันก็จะไม่ผ่าน สมมติกดสัก10ครั้ง ผ่าน1ครั้ง มันก็คือผ่าน ถูกปะถ้าสมมติเราตั้งไว้เลยอ่ะ กดประมาณ5ชั่วโมง ถ้าสมมติมันระหว่างนั้น5ชั่วโมงสมมตินะ กดไปทั้งหมด 5,000 ครั้ง แล้วมันผ่าน สัก300ด่านอย่างเงี้ย มันก็ โอเคแล้วใช่ปะ ดีกว่าเรามานั่งกดเองนะ คือถ้าเรานั่งกดเองเนี่ยโคตรทรมานชีวิตนะครับ อันนี้คือเป็นทริคเนาะ แต่ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้เล่นในคอมนะ ผมก็กดเอง ผมว่างผมก็เข้ามากดอย่างเงี้ย คือถ้ามันกดสมมติแบบ กดอย่างเงี้ยไปสัก10ครั้งแล้วมันยังไม่ผ่านอะผมก็พอแล้วไปทำอย่างอื่น ออกเกมไปทำอย่างอื่นหรือไปอัพอย่างอื่นเล่นก่อนอย่างเงี้ย อันนี้เป็นทริคเนาะ เห็นปะมันก็ สมมติด่านไหนมันไม่ผ่านแล้วก็คือแบบมันก็คือแบบพลังเราอาจจะยังไม่ถึงตัวเราอาจจะยังเก่งไม่พอที่จะผ่าน เนี้ยมันก็ยังทำอะไรไม่ได้นะ เนี่ยอะ สมมติเนี่ยกดไป10ครั้งแม่งผ่านก็โอเค เรามาดูกันว่าตอนที่ผ่านแล้วมันเป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลกซุนไปสตัน ไป3ปึ๊บ จุกกระเหลี่ยงผมบัฟ2รอบ สวยเลย ลิโป้ผมออกมาไล่ล่า ลิงฉีตีเข้าไป บวก พลังงานให้ลิโป้ ลิโป้ยิ่งพลังงานเยอะมันจะยิ่งตีแรงนะครับ ตอนนี้พลังงานลิโป้13แล้วก๊อตแล้ว คือฝั่งโน้นดีนะสตันเยอะ อ้วนเซี่ยวมาโอ้โคตรแรงเลยอะ ชนะได้ไงวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลิโป้ผมไล่ล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลิโป้ผม15พลังงานแล้วนะ นี่เตียวฮุยแจกอมตะให้ทีมไปปึ๊บชุกกระเหลี่ยงบัฟ2รอบ ลิโป้18พลังงานซัดโอ้โหโคตรแรงอะ ปึ๊บ ลิโป้ไล่หวดไป นี่นะครับจุกกระเหลี่ยงผมติดอมตะเนี่ยได้บัฟอีกรอบหนึ่ง โหติดใบ อย่างรวยอะ แต่น่าจะจบแล้วไม่น่ามีอะไรพีคแล้วเพราะลิโป้ผมน่าจะไหวละ ลิโป้ผมมีดูดเลือดอยู่ รัวรัวรัว เรียบร้อย นี่ประมาณนี้เลยรูปแบบเกมเนาะไม่ยากนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย ก็ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็โหลดมาเล่นได้เลยทั้ง Google Play Store แล้วก็ Apple Store นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ